จากประวัติศาสตร์ชาติไทยอันยาวนานนับจากสมัยสุโขทัยหนึ่งร้อยยี่สิบปี สมัยอยุธยาสี่ร้อยสิบเจ็ดปี สมัยกรุงธนบุรีสิบห้าปี และสมัยรัตนโกสินทร์สองร้อยยี่สิบเจ็ดปีนับถึงปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบสองรวมเจ็ดร้อยหกสิบเก้าปี ประเทศไทยเรา มีพระมหากษัตริย์ปกครองสี่สิบเก้าพระองค์ในแปดราชวงศ์ ซึ่งในแต่ละรัชสมัย พระมหากษัตริย์แต่ละพระองค์ต่างก็ได้ดูแลทุกสุขประสบนิกรปกครองไพร่ฟ้าอาณาประชาราษฎร์ด้วยพระเมตตาบารมี หากยามใดมีศึกสงคราม พระมหากษัตริย์ซึ่งมีความหมายว่านักรบผู้ยิ่งใหญ่ ก็จะทรงเป็นจอมทัพนำหน้าเหล่าทหารหาญออกรบทัพจับศึกกับมวลหมู่ปัจจามิตรด้วยความองอาจกล้าหาญ ภายหลังจากเสียกรุงศรีอยุธยาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ บ้านเมืองเกิดแตกแยกระส่ำระสาย แบ่งออกเป็นก๊กเป็นเหล่าต่างคนต่างแย่งชิงกันเป็นใหญ่ ไทยเอ่ยเคยเพลียงพล้ำลงเพราะ เพลินวิวาทบาททะเลาะเบาะแวง อย่าโกรธโทษเป็นเพราะคราวโชคร้ายเอ่ย ถึงโทษเราเขลาแกล้ง หันห้ำกับเวร ในที่สุดพระเจ้าตาก หรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ได้รวบรวมไพร่พลศาสตราวุธจากเมืองจันทบุรีโจมตีทหารพม่าที่ค่ายโพสามต้นจนแตกพ่ายหนีกลับเมืองพม่า อาณาจักรสยาม จึงเป็นอิสรภาพจากอำนาจของพม่าเมื่อวันที่หกพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ พระยาตาก จึงปราบดาภิเษกขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์ทรงพระนามว่า สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีหรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชในเวลาต่อมา และได้ย้ายราชธานีจากกรุงศรีอยุธยามาที่กรุงธนบุรี สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเป็นกษัตริย์ปกครองสิบห้าปี ช่วงท้ายรัชกาลได้เกิดจลาจล และเสด็จสวรรคตจึงสิ้นสุดราชวงศ์ธนบุรีด้วย ภายหลังปราบจลาจลในกรุงธนบุรีได้แล้ว เหล่าเสนาพุทธมาตย์ได้พร้อมใจอัญเชิญสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติขึ้นเป็นกษัตริย์ครองแผ่นดิน พระองค์จึงได้ปราบดาภิเษกเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี เมื่อวันที่หกเมษายนพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า โดยได้กล่าวต่อเทพยดาฟ้าดินในปฐมบรมราชโองการว่า ตั้งใจจะอุปถัมภก ยอยกพระพุทธศาสนา ป้องกันขอบขันธสีมา รักษาประชาชนและมนตรี สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชได้โปรดให้ย้ายเมืองหลวงจากกรุงธนบุรีมาที่กรุงเทพและได้ก่อสร้างพระบรมมหาราชวังด้วย พร้อมกับพระราชทานนามพระนครใหม่ว่า กรุงรัตนโกสินทร์อินทรอยุธยาหรือกรุงเทพมหานครบวรรัตนโกสินทร์ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่สี่ทรงเปลี่ยนชื่อใหม่และเพิ่มสร้อยนามขึ้นอีก ซึ่งหนังสือกินเนสบุ๊กได้ยกให้เป็นชื่อเมืองหลวงที่ยาวที่สุดในโลกว่า กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทรามหาดิลกภพนพรัตนราชธานี บุรีรมย์อุดมนิเวศมหาสถาน อมรพิมานอวตารสถิต สักกะทัตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์ ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนี้ พระองค์ ได้ตรากฎหมายตราสามดวงเพื่อใช้เป็นหลักในการปกครองประเทศ ประสานสามัคคีของคนในชาติ ปรับปรุงกิจการด้านทหารสร้างป้อมปราการล้อมรอบพระนครเพื่อป้องกันข้าศึกรุกราน รัชกาลที่สอง พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ในรัชสมัยนี้พระองค์ได้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาศิลปะวัฒนธรรมอย่างเฟื่องฟู รัชกาลที่สาม พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ในรัชสมัยนี้ การค้าขายกับต่างประเทศเจริญรุ่งเรืองมาก โดยเฉพาะได้จัดกองเรือสำเภาไปค้าขายกับประเทศจีนอินเดีย จนทำให้เงินในท้องพระคลังมีอย่างเหลือเฟือ รัชกาลที่สี่ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในรัชสมัยนี้ การล่าเมืองขึ้นของฝรั่งในทวีปเอเชียเริ่มรุนแรงขึ้น หลายประเทศตกเป็นเมืองขึ้นของฝรั่ง พระองค์จึงปรับปรุงการปกครองและการป้องกันประเทศให้สอดคล้องกับนานาอารยประเทศ รัชกาลที่ห้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือสมเด็จพระปิยมหาราช พระองค์ทรงปฏิรูปการปกครองประเทศอย่างขนานใหญ่ ทรงริเริ่มกิจการสาธารณูปโภคสาธารณูปการอย่างมากมาย ทรงประกาศเลิกทาสเสด็จประพาสต้นและต่างประเทศเชื่อมสัมพันธไมตรีเพื่อประกันความปลอดภัยของประเทศอีกด้วย รัชกาลที่หก พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า พระองค์ได้ริเริ่มให้มีการทดลองก่อตั้งเมืองประชาธิปไตย ปลุกปลอบใจให้ประชาชนรักชาติส่งทหารไปร่วมรบกับฝ่ายสัมพันธมิตรในสมรภูมิยุโรปในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ในรัชสมัยของพระองค์ วงการวรรณกรรมเจริญรุ่งเรืองมาก รัชกาลที่เจ็ด พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ประเทศไทยได้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตยโดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขและมีรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ รัชกาลที่แปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล ขณะขึ้นครองราชย์ยังทรงพระเยาว์จึงมีการแต่งตั้งผู้สำเร็จราชการแผ่นดินและยังไม่ทันได้มีพระราชพิธีบรมราชาภิเษกขึ้นก็เกิดเหตุการณ์กรณีสวรรคตเสียก่อน รัชกาลที่เก้ารัชกาลปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชหรือสมเด็จพระภูมิพลมหาราช ทรงบรมราชาภิเษกเป็นกษัตริย์สืบราชสันตติวงศ์ต่อจากสมเด็จพระบรมเชษฐาธิราช และทรงมีปฐมบรมราชโองการว่า เราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม พระปฐมบรมราชโองการดังกล่าวเป็นดังคำมั่นสัญญาว่าจะทำทุกอย่างเพื่อประเทศชาติและเพื่อความผาสุกของประชาชนอย่างเต็มความสามารถ โดยทรงตั้งมั่นอยู่ในทศพิธราชธรรมหรือจริยธรรมสิบประการที่พระเจ้าแผ่นดินทรงประพฤติเป็นหลักธรรมตลอดมา ตลอดรัชสมัยของพระองค์จนถึงปัจจุบันนับได้หกสิบสามปีซึ่งเป็นกษัตริย์ที่ทรงครองราชสมบัติยาวนานที่สุดในโลก ทรงประกอบพระราชกรณียกิจอย่างหนัก โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหลายพันโครงการกระจายความช่วยเหลือราษฎรอยู่ทั่วประเทศ ทรงมีพระอัจฉริยภาพมากมายหลายด้านเช่น ด้านดนตรี กีฬา การประพันธ์การประดิษฐ์คิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆเป็นต้น ทรงเป็นผู้นำในการแก้ไขปัญหาวิกฤตของชาติหลายครั้งหลายกรณี นำเมืองไทยสู่ความสงบสุขร่มเย็นดังเดิม โดยไม่ได้ละทิ้งประชาชนแม้ยามประเทศมีทุกข์หรือสุข ทรงรับสั่งถึงพระราชกรณียกิจของพระองค์ว่าการที่จะไปส่วนไหนของประเทศก็ตาม ข้าพเจ้าก็เห็นได้ว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะได้สอดส่องความเป็นอยู่ของประชาชนให้ดี เพราะถ้าหากว่าความเป็นอยู่ของประชาชนในส่วนใดของประเทศก็ตามมีความบกพร่องก็ทำให้ประเทศชาติเป็นส่วนรวมเสียหายไปได้อ่อนแอลงไปได้ แม้กระทั่งเมื่อชาวไทยและทั่วโลกประสบปัญหาเศรษฐกิจพระองค์ก็ทรงแนะนำให้ใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ พระองค์ได้เสด็จไปเชื่อมสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศจนเป็นที่รู้จักกันโดยทั่วไป องค์การระหว่างประเทศหลายองค์การได้ถวายรางวัลเพื่อเทิดพระเกียรติคุณหลายรางวัล จากการทรงงานอย่างหนักทั้งในท้องถิ่นธุรกันดารของประเทศจนเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีหลายด้านยากที่จะพรรณนาได้ครบถ้วน หลายสิบปีมาแล้วที่มีผู้สื่อข่าวต่างชาติได้เคยขอพระราชทานติดตามไปดูเวลาทรงงานในที่ต่างๆซึ่งต่อมาผู้สื่อข่าวต่างชาติกลุ่มนั้นได้รายงานว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของไทยเป็นกษัตริย์ที่ทรงงานหนักที่สุดในหมู่ราชวงศ์ที่มีอยู่ทั่วโลก พระเกียรติยศได้ขจรกระจายไปไกลทั้งในและต่างประเทศจนเป็นที่ยอมรับโดยทั่วไปว่าเป็น King of the Kings หรือกษัตริย์ของกษัตริย์ ในวโรกาสอันเป็นมิ่งมงคลนี้ ขอเชิญชวนพระสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าได้ตั้งจิตอธิษฐานอย่างแน่วแน่มุ่งมั่น ทำคุณงามความดีเพื่อในหลวงอันเป็นที่รักของเราว่า ลูกไม่มีของชิ้นใหญ่มอบให้พ่อ ลูกไม่มีเงินทองพอจะเสกสรร ลูกไม่มีทั้งเพชรทองของกำนัน ลูกไม่มีเงินร้อยพันมาวางกอง ลูกมีเพียงคำปฏิญาณที่ซื่อสัตย์ เป็นของขวัญเด่นชัดตอบสนอง ว่าจะรักสามัคคีและปรองดอง มอบเป็นของขวัญให้ พ่อไทยเอ่ย ขอพระองค์ทรงพระเจริญ